แม่กรีดร้องว่าฉันเป็นมิจฉาชีพและขู่ว่าจะโทรหาตำรวจ ฉันหยุดร้องไห้ไม่ได้ แม่จำหนูไม่ได้หรอคะ นี่หนูเอง เรเชล ฉันอยากอธิบายทุกอย่าง แต่พอไล่ฉันออกไป ฉันค่อยๆทรุดตัวลงบนถนน มันจบลงแล้ว 2-3 อาทิตย์ก่อน ชีวิตฉันสมบูรณ์แบบ ฉันอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ พ่อแม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อฉัน และที่มหาลัย ทุกคนต่างชอบฉัน ฉันยังมีแฟนสุดหล่อชื่อเคิร์ต แต่ไม่ใช่แค่นั้น ฉันอยากเป็นบล็อกเกอร์ที่มีชื่อเสียงมาตลอด มันเจ๋งมากที่ได้เป็นที่รู้จักและเดินทางท่องเที่ยว ฉันพยายามเริ่มบล็อกของตัวเอง แต่มันล้มเหลว เพราะฉันไม่ใช่สาวสวย และบล็อกเกอร์ทุกคนก็ต้องสมบูรณ์แบบทุกด้าน เหมือนกับสาวเปลวไฟหรือบล็อกเกอร์คนดังอลิสมัวร์ เธอทำศัลยกรรมมากมาย และมักพูดว่าในโลกนี้รูปลักษณ์คือทุกอย่าง สาวๆควรจะมีริมฝีปากอวบอิ่ม จมูกเล็ก และรูปร่างเพรียวบาง แล้วเธอจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ สาเหตุความล้มเหลวของฉันก็คือรูปลักษณ์ของฉันนั่นเอง ฉันมองตัวเองในกระจกอยู่นาน จมูกฉันโด่งเกินไป และหุ่นของฉันก็ไม่ค่อยดีนัก ไม่ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่มีวันได้เป็นบล็อกเกอร์ และทำตามความฝันได้สำเร็จ และเคิร์ตแฟนหนุ่มของฉันก็อาจจะถูกสาวๆที่สวยกว่าแย่งไป มีทางเดียวเท่านั้นคือทำศัลยกรรม แต่ทันทีที่ฉันบอกพ่อแม่เรื่องนี้ พวกเขาต่างไม่เห็นด้วย ไม่เข้าใจหรือไงว่าฉันต้องการศัลยกรรมจริงๆ ฉันดูเหมือนตัวประหลาด แต่พ่อแม่ยืนกรานว่าพวกเขาจะไม่ให้เงินฉันเพื่อใช้ไปกับเรื่องไร้สาระแบบนี้ เป็นครั้งแรกที่พ่อแม่ไม่ยอมทำตามใจฉัน ฉันร้องไห้และวิ่งกลับไปที่ห้อง ฉันร้องไห้ทั้งคืน และเช้าวันต่อมา ฉันดูโทรมมาก ภาพสะท้อนในกระจกมีแต่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ลง ไม่ ฉันจะทำศัลยกรรมไม่ว่าพ่อแม่จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม แล้วพวกเขาจะรู้ว่าคิดผิด แต่ฉันต้องคิดว่าจะหาเงินศัลยกรรมได้ที่ไหน ฉันมีเงินค่าขนมไม่พอ และฉันก็ไม่เคยทำงานด้วย ดังนั้นจึงมีวิธีเดียวเท่านั้น คือขโมยเงินจากพ่อกับแม่ อยากสวยก็ต้องยอมเสียสละสินะ หลังจากรอให้พ่อกับแม่ตื่นและไปทานอาหารเช้า ฉันก็แอบเดินเข้าไปในห้องนอนของพวกเขา หัวใจของฉันเต้นแรง ฉันจะไม่ยอมหันหลังกลับ ฉันคลานไปที่ตู้เซฟของพ่อกับแม่ และกดรหัสด้วยมือที่สั่นเทา วันเดือนปีเกิดของฉัน นี่เป็นสิ่งที่ฉันรู้มาตั้งแต่เด็ก แต่ตู้เซฟกลับยังไม่ยอมเปิด รหัสถูกเปลี่ยนหรือเนี่ย แต่แล้วก็มีเสียงคลิก เฮ้อ รอดไป ฉันหยิบตามจำนวนเงินที่ต้องใช้ และรีบปิดตู้เซฟและวิ่งออกไปนอกห้อง ฉันซ่อนเงินไว้ในกระเป๋าเป้และออกจากบ้าน ฉันไปที่คลินิกเพื่อขอคำปรึกษา หมอศัลยกรรมฟังความต้องการของฉัน คือเปลี่ยนทั้งหน้าให้สวยและดูดไขมัน หมอบอกว่าสามารถเริ่มการผ่าตัดได้เลยในวันพรุ่งนี้ ฉันเกือบจะกระโดดด้วยความดีใจ มันเร็วมาก แต่แล้วเขาก็พูดอีกว่าฉันต้องมีใบให้ความยินยอมจากพ่อแม่ด้วย อะไรนะ ฉันไม่คิดยอมแพ้ และแจ้งว่าจะนำใบยินยอมมาให้ในวันพรุ่งนี้ กลางดึกคืนนั้น ฉันแอบไปที่ห้องทำงานของพ่อแม่ และเปิดประตูอย่างเงียบๆ พวกเขาเก็บเอกสารทั้งหมดไว้ที่นี่ ฉันแค่ต้องปลอมลายเซ็น แต่ฉันกังวลมากถ้าพวกเขาจับได้ล่ะ ฉันคงไม่ได้ทำศัลยกรรม ฉันกลั้นหายใจเดินไปที่โต๊ะทำงาน แล้วดึงลิ้นชักที่มีเอกสารมากมายออกมา ฉันพยายามปลอมลายเซ็นดู แต่มือของฉันไม่ยอมทำงาน ทันใดนั้นก็มีคนเปิดไฟในห้องโถง หัวใจของฉันจมดิ่งลง ไม่นะ อาจจะเพราะอะดรีนาลีน ฉันจึงเขียนลายเซ็นได้สมบูรณ์แบบ เอาล่ะ ฉันต้องรีบหนี ฉันโยนเอกสารกลับเข้าไปในลิ้นชัก ซ่อนใบยินยอมไว้ใต้เสื้อยืด และกดตัวเองกับผนัง มีคนยืนนิ่งอยู่หน้าประตู ฉันกลั้นหายใจ แล้วฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าถอยกลับ และแสงในห้องโถงก็ดับลง เฮ้อ ไม่มีอันตรายแล้ว แต่ทันทีที่ฉันออกจากห้องทำงาน แม่ก็ปรากฏตัวขึ้นที่หัวมุมอย่างสลึมสลือ เธอถามว่าทำไมฉันถึงยังไม่นอน ฉันเสียวสันหลังไปหมด ฉันกลืนน้ำลายแล้วตอบว่าฉันออกมาดื่มน้ำ แล้วก็รีบกลับไปที่ห้องทันที ทุกอย่างพร้อมแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ ในตอนเช้าแทนที่จะไปเรียน ฉันไปที่คลินิกแทน ความฝันของฉันกำลังจะเป็นจริง ก่อนทำศัลยกรรม ฉันถูกวางยาสลบ แล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ทันทีที่ฉันตื่นขึ้นมาในวอร์ด ฉันถูกพันแผลทั้งหน้า และปวดหัวสุดๆ ฉันพยายามเรียกหาพยาบาล แต่เสียงของฉันแหบมาก ฉันรีบส่งข้อความหาแม่ว่าฉันจะไปอยู่กับเพื่อนสัก2-3 อาทิตย์ แม่โกรธที่ฉันไม่ได้บอกเธอล่วงหน้า แต่อย่างน้อยเธอก็เชื่อฉัน ฉันถูกปล่อยตัวในอีก1 อาทิตย์ต่อมา เสียงของฉันยังคงแหบแห้ง หมอห้ามให้ฉันถอดผ้าพันแผลออกอีก2-3 ชั่วโมง ฉันอยากเห็นหน้าใหม่ของฉันมาก แต่ฉันอยากกลับบ้านมากกว่า ฉันกลับถึงบ้านอย่างมีความสุข แต่ฉันเห็นมีรถตำรวจที่บ้าน หัวใจของฉันเต้นแรง เกิดอะไรขึ้น ฉันเดินต่อไป แต่ที่ทางเข้าบ้าน เจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ฉันเข้าไป เฮ้ย คุณอยากตกงานหรือไง แต่เขายืนกราน ฉันจึงต้องยอมถอย ฉันรอจังหวะดีๆแล้วรีบแอบเข้าไปในบ้านทันที มีตำรวจมากมายอยู่ข้างใน พวกเขากำลังค้นตามห้อง ฉันไม่เข้าใจสักนิด ฉันเห็นพ่อแม่ของฉันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จึงรีบวิ่งไปหาพวกเขา พ่อคะ แม่คะ เกิดอะไรขึ้น พวกเขามองมาที่ฉันอย่างมึนงง ราวกับว่าพวกเขาจำฉันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ฉันเอง ลูกสาวของพวกคุณไง แต่ตอนนี้ฉันสวยแล้ว เพื่อยืนยันคำพูดของฉัน ฉันถอดผ้าพันแผลออก ดูหน้าฉันสิ แต่ในตอนนั้นเอง ตำรวจได้พาพวกเขาไปสอบปากคำเรื่องเงินที่ถูกขโมย ฉันเดินตามพวกเขาไปเพื่ออธิบาย แต่พ่อกลับบอกฉันว่าพวกเขาไม่มีเวลาคุยกับคนแปลกหน้าตอนนี้ และขอให้เจ้าหน้าที่พาตัวฉันออกไป เจ้าหน้าที่ส่งฉันออกไปอย่างหยาบคาย ฉันหมดหวังและไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ฉันทำทุกอย่างพัง แต่แล้วฉันก็นึกถึงเพื่อนๆของฉันได้ พวกเขารักฉัน และพวกเขาจะจำฉันได้อย่างแน่นอน แต่ฉันเข้าไปในมหาลัยไม่ได้ด้วยซ้ำ และต้องรอที่ทางออก พอเห็นเพื่อนฉันก็รีบเข้าไปหาพวกเขาทันที นี่ฉันเองเรเชล แต่พวกเขาแค่หัวเราะ ฉันจึงตัดสินใจลองพูดเรื่องตลกดู พวกเขาจะต้องจำเรื่องตลกที่ฉันชอบพูดได้อย่างแน่นอน แต่พวกเขากลับบอกว่า เรื่องตลกของเธอมันงี่เง่ามากเลย เหมือนกับเรื่องของเรเชล พวกเขาไปที่ร้านคาเฟ่ด้วยกัน และพูดว่าน่าเสียดายที่เรเชลไม่มาด้วย เพราะเธอจะได้จ่ายเงินให้พวกเรา ฉันน้ำตาซึม ตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเธอเป็นเพื่อนกับฉันเพราะเงิน ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วจู่ๆฉันก็เห็นเคิร์ทที่ทางเข้า เขาต้องจำฉันได้อย่างแน่นอน ฉันวิ่งไปหาเขาและอธิบายถึงน้ำตาว่าฉันไปทำศัลยกรรมมา และตอนนี้ไม่มีใครจำฉันได้เลย เคิร์ทมองมาที่ฉันแล้วบอกว่าเรเชลดูดีกว่านี้มาก เธอก็เหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ เขาพูดแล้วจากไป ฉันหมดหวังทั้งไม่มีที่อยู่ ฉันจึงต้องไปที่ศูนย์สังคมสงเคราะห์ แต่ตอนนี้ฉันสวยแล้ว ฉันจะเริ่มทำบล็อก และฉันจะเติมเต็มความฝันของฉัน ฉันเริ่มโพสต์บน Instagram เกี่ยวกับเรื่องความงามและการศัลยกรรม แต่ไม่มีคนตามฉันเลย ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันก็สวยแล้วนี่ ยังไม่พอหรือไง ฉันตัดสินใจใช้ประโยชน์จากความสวยของฉัน และไปออดิชั่นเพื่อเป็นนักแสดง ฉันมั่นใจว่าฉันจะได้รับการคัดเลือกอย่างแน่นอน มีคนบอกว่ารูปร่างหน้าตาของฉันมัน มาตรฐานเกินไป และพวกเขาต้องการคนที่แตกต่างและเป็นตัวของตัวเอง ฉันเสียใจมาก ทุกอย่างที่ฉันเชื่อกลับกลายเป็นคำโกหก ในขณะนั้นเอง แม่ก็โทรหาฉัน ฉันจับโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่น และเมื่อได้ยินเสียงของเธอ ฉันก็ทนไม่ได้อีก ฉันอยากกลับบ้าน ฉันบอกความจริงกับเธอเกี่ยวกับการผ่าตัดและเงินที่ฉันขโมยไป และท้ายสุดฉันบอกเธอว่าคุณอาจไม่เชื่อ แต่หนูเป็นลูกสาวของคุณจริงๆ พ่อแม่มองฉันอย่างไม่เชื่อสายตาราวกับว่าฉันเป็นมิจฉาชีพ สายตาของพวกเขาทำร้ายจิตใจฉันมาก แต่ฉันตั้งสติและกดรหัสบนตู้เซฟ ซึ่งมีแต่ครอบครัวของเราเท่านั้นที่รู้ ตู้เซฟเปิดออก แล้วแม่ก็โผล่เข้ามากอดฉัน หอมแก้มฉัน ร้องไห้และขอโทษที่ไม่เชื่อฉันในทันที ฉันร้องไห้และขอโทษที่ขโมยเงิน ฉันแค่อยากจะทำตามความฝัน พ่อแม่ไม่ได้โกรธฉัน แต่แค่กอดฉัน สิ่งสำคัญคือฉันปลอดภัยดี พวกเขารักฉันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด พยายามทำตามคนอื่นเพื่อให้คนติดตาม นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการอีกต่อไป เป็นตัวของตัวเองดีกว่าเยอะเลย พ่อแม่ให้เงินฉันทำศัลยกรรมใหม่ ฉันได้ใบหน้าเก่ากลับคืนมา หลังจากที่พ่อแม่รู้ว่าฉันฝันอยากจะเป็นบล็อกเกอร์ พวกเขาจึงให้คำแนะนำฉัน ดังนั้นฉันจึงเริ่มทำบล็อกใหม่ ด้วยการพูดถึงความเป็นตัวของตัวเอง และความรักในสิ่งที่เราเป็น ฉันช่วยให้ผู้คนยอมรับตัวเอง และต้องขอบคุณฉันที่ทำงานอย่างหนัก ไม่ช้าฉันก็มีคนติดตามเกิน1 ล้านคน และฉันไม่ได้คุยกับเพื่อนเก่าและเคิร์ตอีกต่อไป ฉันพบเพื่อนแท้ผ่านบล็อกของฉัน และในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง ในแบบที่ฉันคาดไม่ถึง คุณชอบวิดีโอนี้ไหมคะ ฝากกดติดตามและฝากกดไลค์สนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยมือที่สั่นเทา ฉันถอดผ้าพันแผลออกจากใบหน้า ผู้ชมการประกวดนางงามแข็งนิ่งอย่างตึงเครียด เธอเยี่ยมที่สุด แม่ของฉันตะโกนจากแถวแรก ในที่สุดฉันก็เปิดหน้าออก ผู้ชมอ้าปากค้าง ทันใดนั้นแม่ของฉันก็กุมหัวใจและล้มลง ไม่ มันไม่ควรจบลงแบบนี้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากจดหมายเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน เรียนคุณมารี เรายินดีที่จะแจ้งว่าคุณสอบผ่าน ฉันแทบหยุดหายใจ ฉันได้เข้าเรียนในมหาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศแล้ว ตั้งแต่เด็กฉันอยากเป็นนักชีววิทยา และใฝ่ฝันที่จะมีห้องปฏิบัติการของตัวเอง แต่แม่ของฉันสนใจแต่ว่าฉันจะไปโรงเรียนในชุดไหน และสีผมแบบไหนที่เป็นที่นิยมในซีซั่นนี้ เธอหมกมุ่นอยู่กับรูปลักษณ์ไม่เหมือนฉัน ดังนั้นเมื่อฉันได้รับจดหมาย ฉันไม่ได้รีบบอกแม่ แต่ฉันก็รู้ว่าถ้าไม่มีลายเซ็นของเธอในเอกสาร ฉันคงทำเรื่องต่อไม่ได้ บางทีฉันอาจจะให้เอกสารกับแม่ในช่วงสปายามเย็นของเธอ เธอคงเซ็นชื่อโดยไม่มองและคงไม่มีปัญหา คิดได้แล้วฉันก็เดินไปหาแม่ เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้นวดใส่มาสก์แตงกวา เธอผ่อนคลายมากจนไม่ทันสังเกตเห็นอะไรเลย ฉันถือเอกสาร ฉันต้องการลายเซ็นเพื่อเข้าเรียนชีวะ มือของฉันเหงื่อออกเพราะตื่นเต้น แม่บอกว่าจะเซ็นให้แต่ก่อนอื่นเธอมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ฉันเกรงเครียด ปกติฉันไม่ชอบของขวัญจากแม่เลย ลูกกำลังจะประกวดนางงาม เธอบอกอย่างมีความสุข นี่เป็นเรื่องตลกใช่ไหม ฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ จากนั้นแม่ก็หยิบแตงกวาออกจากตา และเริ่มอ่านเอกสารอย่างละเอียด ไม่นะ แม่เงียบ หัวใจของฉันเต้นแรง มันรู้สึกยาวนานมาก แล้วเธอก็ยิ้ม เดี๋ยวนะ เธอไม่โกรธเหรอ แม่พูดอย่างใจเย็นว่าฉันเข้าเรียนมหาลัยได้ แต่มีเงื่อนไขว่าฉันต้องชนะการประกวดนางงาม อะไรเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้เดินบนรันเวย์ในชุดบิกินี่นะ ฉันวิ่งไปที่ห้องของฉันและปิดประตู ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน แม่ของฉันเข้าร่วมการประกวดมาตั้งแต่เด็ก แต่เธอไม่ได้เป็นที่หนึ่ง เธอตั้งท้องฉัน และกรรมการคิดว่าเธอมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน ตอนนี้เธอต้องการเอามันมาลงกับฉัน แต่ถ้าฉันปฏิเสธลาก่อนมหาลัย ในตอนเช้าฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับที่แม่เข้ามาในห้อง เธอบอกว่าเธอใช้เวลาทั้งคืนดูรูปถ่ายผู้เข้ารอบสุดท้ายของการประกวดนางงาม และพบว่าใบหน้าแบบไหนที่เป็นที่นิยม ซึ่งฉันไม่ตรงตามอุดมคติ แต่มันแก้ไขได้ เธอพูดอย่างใจเย็น ลูกแค่แก้จมูกนิดหน่อย และยกเปลือกตาขึ้น อะไรนะ แม่เสียสติหรือไง แล้วเธอก็บอกว่าเธอทำสัญญากับคลินิกแล้ว ฉันอยู่กับตัวเองด้วยความโกรธ แต่แม่เตือนฉันทันทีว่าถ้าไม่มีมงกุฎจากการประกวด ก็จะไม่มีลายเซ็นเข้ามหาลัย ให้ตายสิ ฉันกัดฟันตกลง ฉันจะหาวิธีหลุดพ้นจากมัน เราขึ้นรถแท็กซี่ ฉันมองตัวเองในกระจกคนขับ จมูกฉันปกติดีนี่ และหมอก็จะพูดเหมือนกัน แต่เมื่อเราขับรถไปถึงโรงพยาบาล ฉันสังเกตเห็นรปภ.ตัวใหญ่ที่ทางเข้าแปลกทำไมพวกเขาต้องอยู่ที่นี่ แม่พาฉันเข้าไปในออฟฟิศของหมอดร.สเตรนจ์และเขาก็มองฉันหัวจรดเท้า ฮ่า แน่นอนว่าเขาต้องไม่พบข้อบกพร่องใดๆ แต่แล้วสเตรนจ์ก็บอกว่าจมูกของฉันเบี้ยวนิดหน่อย และเปลือกตาตก พอแล้วไม่มีทางที่ฉันจะเข้ารับการผ่าตัด จากนั้นฉันก็คิดได้ ฉันบอกแม่ว่าฉันทิ้งลิปบาล์มไว้ในรถ ฉันปากแห้งมาก และนี่เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้สำหรับนางงามในอนาคต แม่มองฉันอย่างไม่เชื่อสายตา แต่แล้วเธอก็ยิ้มออก ในที่สุดฉันก็ฟังคำแนะนำของเธอ เมื่อเธอจากไป ฉันรีบเปิดกระเป๋าเป้ทันที และหยิบเงินส่งให้หมอ ช่วยฉันโกหกแม่ทีว่าฉันทำไม่ได้ แต่หมอจ้องมาที่ฉัน และสั่งให้ฉันเก็บเงินไว้ ฉันขอร้องให้เขาช่วย แต่เขาไม่พูดอะไรเลย แล้วแม่ก็กลับมา ให้ตายสิ ฉันเกือบเก็บเงินไม่ทัน ฉันกลัวว่าดร.สเตรนจ์จะบอกเธอทุกอย่าง แต่เขาพูดว่าเรากลับได้ ฉันทำสำเร็จเหรอ จากนั้นแทนที่จะออกจากโรงพยาบาล แม่พาฉันไปที่พักของผู้ป่วย เดี๋ยวสิ แม่บอกว่าการผ่าตัดจะเกิดขึ้นในอีก3 วัน ในระหว่างนี้ฉันจะอยู่ที่นี่ ไม่ ฉันจะไม่พักที่นี่ ฉันไม่สนใจแม่และมุ่งไปที่ทางออก แล้วจู่ๆก็มีกาดตัวใหญ่คนนั้นมาขวางทางไว้ เกิดอะไรขึ้น กาดพาฉันไปที่วอร์ด แม่ตะโกนบอกว่าฉันจะขอบคุณเธอ ฉันพยายามหนีและไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น แม่ขังฉันไว้ในคลินิกเพื่อทำการผ่าตัด แม้ฉันจะต่อต้าน ฉันถูกผลักเข้าไปในวอร์ด จากนั้นพยาบาลก็ปรากฏตัวและเริ่มดึงเสื้อผ้าของฉันออกทันที ฉันพยายามขัดขวางเต็มที่ แต่ไม่นานฉันก็อยู่ในชุดนอนของโรงพยาบาล พยาบาลเอาเสื้อผ้าของฉันไปทิ้ง ฉันมองไปรอบๆ สาวๆทุกคนในวอร์ดถูกผ้าพันแผลไว้ เช่นเดียวกับมัมมี่ บางคนมีท่อยื่นออกมาจากใต้ผ้าพันแผลที่มีหยดของเหลวแสนน่ารังเกียจ อี ฉันต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันแสร้งทำเป็นหลับ ขณะที่ฉันฟังเสียงฝีเท้าของกาดและคำนวณเวลาที่พวกเขาเดินไปตามทางเดิน ฉันจะถูกจับทันทีในชุดนอนโรงพยาบาล คนอื่นๆกำลังนอนกรนเบาๆบนเตียง แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ถูกบังคับให้มาที่นี่ จึงไม่โดนยึดเสื้อผ้าไป ฉันสามารถยืมใส่ได้ ฉันพุ่งไปที่โต๊ะข้างเตียงของคนไข้คนหนึ่ง และเปิดตู้ข้างเตียง มันดังเอี๊ยดเบาๆ และหญิงสาวนอนพลิกตัว ใบหน้าที่พันผ้าพันแผลของเธออยู่ตรงหน้าฉัน แต่แล้วเธอก็หายใจยาว ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า ในไม่ช้าฉันก็แอบลงมาจากห้องโถง หวังว่าจะไม่มีใครได้ยิน ทางออกอยู่ห่างไปไม่กี่เมตร ทันใดนั้นก็มีคนมาคว้าไหล่ฉัน ฉันกรีดร้อง กาด ฉันตัวแข็งแล้วหญิงสาวที่มีผ้าพันแผลก็กระโดดออกมาที่ทางเดินและกรีดร้องว่า ฉันขโมยเสื้อผ้าของเธอ จบกัน กาดถามเหี้ยมว่า ฉันจะไปไหน คิดสิคิด เธอจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ แล้วฉันก็หาวและถามอย่างไร้เดียงสาว่า ฉันละเมออีกแล้วเหรอ กาดมองฉันอย่างค้นหา แล้วเขาก็พูดว่า พี่สาวของเขาก็ชอบละเมอ เขาจึงเข้าใจทุกอย่าง แต่ทันทีที่เขาพาเราไปที่วอร์ดและจากไป ผู้หญิงคนนั้นก็ตะโกนว่า เธอรู้ว่าฉันโกหกและเป็นขโมย ฉันถอดเสื้อผ้า เธอเอาออกจากมือฉันทันทีแล้วเดินไปที่เตียงของเธอ แล้วฉันก็เข้านอนเหมือนกัน แต่หยุดคิดไม่ได้ว่าจะหนียังไง กว่าจะได้หลับก็ตอนเช้า 1 ชั่วโมงต่อมา ดร.สเตรนจ์ปลุกฉัน ฉันลุกขึ้นนั่งทันที เขากำลังจะทำอะไร หมอบอกว่าเขาแค่จะชี้เฉพาะจุดที่จะแก้ไขบนใบหน้าเท่านั้น ไม่ อย่า แต่พยาบาลคว้าแขนฉันไว้ไม่ให้ฉันหนี ปล่อยนะไอ้บ้า สเตรนจ์วาดเส้นบนใบหน้าของฉัน และฉันได้แต่หันหน้าให้เขาอย่างช่วยไม่ได้ ฉันรู้สึกเหมือนตุ๊กตาที่ไม่มีจิตใจ ในที่สุดหมอก็ปล่อยฉัน ฉันวิ่งไปที่ห้องรออย่างสิ้นหวังและขอให้พนักงานโทรหาแม่ของฉัน แม่คะ ยกเลิกการผ่าตัดเถอะ แต่เธอบอกเพียงว่าฉันยังเด็กและไม่เข้าใจ ผู้คนให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ไม่ใช่ความฉลาด และเธอก็วางสาย ฉันไม่เคยรู้สึกหดหู่ขนาดนี้มาก่อน และผู้หญิงที่ฉันขโมยเสื้อผ้าคนนั้นก็มาหาฉัน เธอต้องการอะไร แต่เธอแนะนำตัวว่าชื่อแอน และบอกว่าเธอได้ยินฉันคุยกับแม่แล้ว ฉันเสียใจมากและไม่อยากคุยกับใคร แต่แอนบอกว่าเธอเข้าใจดีว่าทำไมฉันถึงพยายามหนี ใช่ คุณเข้าใจ คุณนั่งอยู่ที่นี่พร้อมผ้าพันแผล แต่แอนถอนหายใจ เธอมีปัญหามากมายและตัดสินใจเปลี่ยนใบหน้าของเธอ ตอนแรกมันประสบความสำเร็จ แต่แล้วแอนก็หยุดไม่ได้ เธอได้รับการผ่าตัด 23 ครั้ง ฉันสั่นสะท้าน แต่แอนพูดต่อไป มันส่งผลให้เธอมีปัญหาในเนื้อเยื่อ และตอนนี้ใบหน้าเธอดูเหมือนก้อนชิ้นเนื้อ เรื่องของเธอทำให้ฉันไม่สบายใจ แต่แอนเสริมในแง่ดีว่า ดร.สเตรนจ์เป็นลุงของเธอ และกำลังช่วยเธอหายดีอยู่ เธออยากจะให้หน้าเก่ากลับมา และไม่ทำอะไรกับตัวเองอีกเลย ใช่ แต่ทุกคนอาจไม่คิดแบบนั้น แอนยิ้มอย่างเศร้าๆ และบอกว่าแม่ของฉันหมกมุ่นกับเรื่องรูปร่างหน้าตา เพราะเธอมีปัญหาบางอย่าง เธอควรได้รู้ว่าผลที่ตามมาจะเป็นยังไง ก่อนที่มันจะสายเกินไป ใช่เลย ฉันต้องพิสูจน์ให้เธอเห็นว่าการทำศัลยกรรมอาจเป็นอันตราย จากนั้นเธอก็จะเปลี่ยนใจและให้ฉันไปเรียนต่อ แล้วฉันก็คิดแผน มันจะสอนบทเรียนให้แม่ของฉันได้แน่นอน แอนดีใจที่ได้ยินเรื่องนี้ และเธอจะช่วยฉันด้วย แอนช่วยอธิบายทุกอย่างให้ดร.สเตรนจ์ฟัง ตอนแรกเขามองฉันอย่างไม่ใส่ใจ แต่แล้วเขาก็ตอบตกลง เพราะแอนเขาจึงเต็มใจช่วยฉัน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดี เราเตรียมตัวนานมาก และเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ฉันไปประกวดโดยที่ใบหน้าถูกพันแผลไว้ ทันทีที่แม่เห็นฉัน เธอก็อยากเห็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบของฉันทันที แต่ฉันตอบกลับไปอย่างลึกลับว่ายังไม่ถึงเวลา ฉันจะแสดงตัวเองให้ทุกคนเห็นในงานประกวดเท่านั้น ดังนั้นฉันจึงขึ้นไปบนเวที ฉันตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นและเริ่มคลี่ผ้าพันแผลออก หลังจากนั้นผู้ชมก็อ้าปากค้าง ฉันไม่มีจมูก ไม่มีแก้ม ไม่มีปาก แทนที่จะเป็นหน้า แต่นี่คือก้อนเนื้อแบนๆ เกิดความเงียบ และฉันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของแม่ เธอกุมหัวใจและล้มลง ตอนแรกฉันคิดว่าเธอเป็นลม เธอจะได้รู้ว่าไม่ควรส่งฉันไปศัลยกรรม แต่ผ่านไป1 นาที เธอไม่ลุกขึ้น มีใครบางคนในกลุ่มผู้ชมบอกว่า เธอไม่มีชีพจร เมื่อฉันได้ยินสติของฉันก็มืดลงทันที แม่คะ ไม่นานรถพยาบาลก็มาถึง และแม่ของฉันก็ถูกพาตัวไปที่ห้องฉุกเฉิน โอ้พระเจ้า ฉันทำอะไรลงไป เสียงปี๊บจากอุปกรณ์ในวอร์ดของแม่ทำให้ฉันกระสับกระส่าย ตลอดชีวิตฉันคิดว่าตัวเองดีกว่าแม่ เพราะฉันสนใจวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ตะไบเล็บ แต่กลับกลายเป็นว่าฉันไม่ฉลาดขึ้นเลย เพราะฉันไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเธอเลย ตอนกลางคืนฉันนั่งข้างเตียงแม่ และภาวนาเพียงว่าแม่จะรู้สึกตัว และแม่ของฉันก็ลืมตาขึ้น ฉันรีบเข้าไปกอดเธอทันที และฉันร้องไห้ขอโทษแม่ มันเป็นความผิดของหนูเองค่ะแม่ แม่กระซิบตอบว่าเธอก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน เธอบังคับให้ฉันทำลายใบหน้าของตัวเองเพื่อประโยชน์ในการประกวด ทันใดนั้นฉันก็ได้รับข้อความจากแอน ฉันเปิดมันและหัวเราะทั้งน้ำตา ฉันชนะการประกวด ในรางวัลการแต่งหน้าสุดปัง จากนั้นแม่ของฉันก็ทรุดลงและเริ่มร้องไห้ เธอบอกว่าเธอต้องการเติมเต็มความฝันของเธอโดยใช้ฉัน เธอรู้แล้วว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเอง และเธอจะให้ฉันไปเรียนต่อโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ เรากอดกัน และเราทั้งคู่ก็ร้องไห้ คุณชอบวิดีโอนี้ไหมคะ กดติดตามและกดไลค์สนับสนุนช่องนี้ ขอบคุณค่ะ